สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้น สายมันส์ค่ะพี่น้อง โอ้ย คิดฮอดเด้ บ่ได้ลงคลิปอยู่ 2 มื้อนะคะ เพราะว่าสามีไปเฮ็ดงานนะคะ วุ้นอยู่บ้านก็เลยจักสิถ่ายอิหยังให้พี่น้องเบิ่ง มื้อคืนตี๋เล็กกลับบ้าน กลับมาฮอดบ้านก็ประมาณเกือบ 4 ทุ่ม วุ้นก็เข้านอนแล้ว วุ้นง่วงนอน ก็เลยจ่มให้ว่า มาเฮ็ดหยัง มาก็สิกลับคืนอีกแล้วแหมพี่น้อง เถ้าแก่โทรมาว่ามีงานเพิ่มว่าซั่น ปกติก็สิกลับไปเอาหกล้อมาบ้าน เป็นไดคือบ่ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ ไปถ่ายคลิปจั่งซี้ก็สิถ่ายในรถ เปิดกระจกลง น้ำก็สาดเจ้าของ ก็เลยไปสั่ง เขาเอิ้นหยังก่อตี๋
กันสาด
เอา มันทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมไม่ขึ้นข้างบนล่ะ ฮะ
มันโค้งนี่ ขึ้นไปมันก็เดี๋ยวขึ้นไปพี้ สิเป็นหยัง
มันบ่บาลานซ์กันเลย นี่นะ เจ้าของต้องเอาขึ้นมาอีก
บ่เป็นหยัง ก็ขึ้นหม่องนี้ ถ้าขึ้นมานี่ ตัวนี้ก็โผล่ขึ้นมาพี้
ใส
กาวก็ติดตะเลย
ใส เว้าใหม่ มันบ่ถืกรุ่นมันติ มันแม่นใส่แบบนี้บ่
แม่น
แล้วทำไมตรงนี้มันต่ำอ่ะ เขาเป็นช่าง เฮาบ่ช่าง
เกิดปัญหาดอกคันนี้น่ะนะ
ก็บ่ได้ใช้ของแท้ดอกพี่น้อง ใช้ของเก่าของปลอม ของลาซาด้า ช้อปปี้ <laughs> ไม่ใช่ เออ นั่นแหละ พอได้กันยามฝนสาด พอมันบ่ย้อยใส่กับของ กินยาไปก่อ
แล้ว
เป็นไข้เด้พี่น้อง ตี๋เล็กก็ได้ เป็นไข้ก็สู้สู้ สู้หาเงินหาคำ คันวุ้นฮู้ว่ามีงานวุ้นบ่ให้มาบ้านดอกเด้นี่ บัดนี้หากสมมุติว่าแล้วงานแล้ว ผู้ใดสิขับหกล้อมาให้บัดนี้ เทิงรถกระบะ คนขับแมคโครติ
เออ บ่อึดแต่คน คนขับเดี๋ยวนี้หลาย
บัดยามบ่อยากได้น่ะหลายโพดว่าติ
เออ
เอาให้ตรงนะ เอาให้ตรงนะ มันแม่นบ่ติ
บ่แม่น
<laughs> จักแล้ว หาขี่ไปก็ย้านเขาหัวล้อนำทาง
โอ้ย ไปบ่หัวล้อ รถข่อยตั๊ว หัวล้อเลย
เจ้าฮู้บ่แน็กว่าจั่งใด ใส่อันนี้ให้มันแล้วมันคือรถผู้เฒ่าพะนะ ปะโถ เว้าเป็นตาฆ่าถิ่มแท้ แน็กว่าใส่แล้วคือรถผู้เฒ่าว่าซั่น ก็สิเฒ่าตั๊ว ได้เป็นพ่อคนแม่คนบ่แฮงแล้ว 30 บ่เฒ่าจักสิว่าจั่งใด เขาสิเอาล้อรถหมู่นี่ไปไว้หน้าบ้านเบิดเลยเด้อ เขาไปเรียง เขาสิเอาดินใส่ เขาสิปลูกผัก ระหว่างที่ตี๋เล็กบ่อยู่ ช่วงนี้มันก็สิเฮ็ดงานบ้านนะคะ ปลูกผักปลูกหญ้าเฮ็ดไปติ คลิปก็สิบ่ค่อยได้ลง เพราะว่าจักสิไปถ่ายหยังเนาะพี่น้องอยู่บ้าน แต่ว่าก็สิหาแนวถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าหาแนวแปลกบ่ทันได้พ้อ อุ้ย แฟชั่นตินั่น เกิบแหม มันคนละข้างแน่ มันบ่แม่นแฟชั่นตินั่น <laughs> นี่ของวุ้นนี่ก็จั่งว่าแฟชั่น แต่อันนั้นมันคนละข้าง สีชมพูกับสีน้ำเงิน เอาเสื้อยัง ตากผ้าไปนี่ บักทรงซ้อทรงเสีย
ยกไปลัง ยกลัง
ไว้ทางในรถ
บ่ ไว้ทางนอก หลังกระบะ
เอาลังมานำบ่
สุกใส่เลย
นั่นน่ะ ซุบใส่นั่นของมัน นี่ทางใน
นี่ไง
นี่ไง
เหรอ
ชั้นนอกนั่น
คืออะไร
โอ้ยเนาะ
แม่นบ่ นึกบ่ฮู้
เออ เออ อันนั้นก็เอาออก เออ ไปยกไป เออ มันเป็นซั่นล่ะ
คว่ำลงได้บัดนี้ คว่ำให้มันทับอันนี้ไว้ได้ ถือบ่
มีแต่แนวเบิดเงิน เฮ้ย เฮ้ยตั่ว หายใจออกใจเข้ามีแต่แนวเบิด เอานอนลงคือพ่อบอกอะ ไปเปิดประตูรถให้ป้า โอ้ ไปเปิดประตูบ้านให้พ่อ
บ่มีแต่ระวังแต่อันนี้ระวังงอ
บ่ บักซ่องเซ็ง โอ้ บักซ่องหยังก่อนแน็ก
พ่อบอก
<laughs>
ฮ้อน
โทรหาช่างไป
บ่
ไป ไปละพี่น้อง บ่เคยได้อยู่ได้เซาดอกตีเล็ก ไข้ปานใดก็ไป บ่ไปก็ภาระหลายพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว โอเคค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สาระบ่มีพี่น้อง แต่ก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง เออ ฮะ อิหยังก่อแน็ก
ถามว่าตอนที่ถามว่าเปิดสายหน่อยเด้อ วันนี้พี่กำลังกลับ
อิหยังก่อ
เพราะว่าวันนี้เพิ่นกลับไป โอ้ย เปิดสาย
เพิ่นอยู่ไส
ก็กลับโคราชมั้ง
ไปตากผ้าไปเร็ว
ฮ้อน
มันสิได้ซักถุงเท้านี่ ไป
เอซะ
มาโอมาแอหยัง คนหนึ่งแพ้แอร์ บัดนี้ตีเล็กไปเฮ็ดงานแล้วก็อยู่กันสองแม่ลูกเด้บัดนี้ มื้อนี้สวยๆ ลูกก็จั่งสิไปเฮ็ดงาน เจ้าของก็อยู่บ้านพี่น้อง โอเคค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ